สวัสดีค่ะน้องหอมเมืองลิ้นนะคะ วันนี้นะคะน้องหอมก็มากินลิ้นบัวยำนะคะ ที่ร้านหลานโจนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดูนะคะ อันนี้คือเป็นลิ้นบัวนะคะยำลิ้นบัว น่าทานมากเลยค่ะ สีสันสวยงาม เดี๋ยวเรามาดูน้ำจิ้มกันนะคะอ๋ออันนี้คือเป็นพริกขั่วน้ำมันนะคะ โอ้ น้ำมันเยอะมากเลยเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่เป็นปกติของเขาเป็นอาหารจีนเนี่ยครับสไตล์จีน จีนจีนแต่จิ้วอันนั้นเป็นที่โชว์
อ๋อชิคโช
น้องหอมต้องทานดีสิครับ
จะลองชิมดูนะคะ
เดี๋ยวนะเป็นยังไง
อันนี้เป็นลิ้นบัวหู
เออน่ากินน่ากิน
ลองชิมดูนะคะ
อ้ำ เป็นไงครับ
อร่อยค่ะ
อืม
อร่อยมาก เขาใส่เครื่องพริกเผานะคะ มันก็เลยดูเหมือนเผ็ดๆหน่อย อร่อยค่ะ ตอนนี้บะหมี่เนื้อเขาก็มาเสิร์ฟแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องหอมจะมาชิมดูนะคะโอ้เนื้อเขาแผ่นเป็นใหญ่ๆเลยนะคะ เป็นชิ้นๆเลยนะคะ เยอะดีนะคะ เส้นเขาเป็นเส้นบะหมี่นะคะแล้วน้องหอมเอาเส้นเล็กสุดเลยนะคะ เขามีเส้น A B C D
ใช่มีห้าระดับเส้น
ไอ้ที่เป็น มีเส้น5ขนาดนะคะ แต่น้องหอมเอาเส้น A นะคะ มันก็เลยเล็กๆนะคะ เดี๋ยวน้องหอมจะมาชิมให้ดูนะคะโอ้ น้องหอมจะยืดให้ดูนะคะ เส้นมันคือโอ้มาเยอะมากเลยนะคะ โอ้น่าทานมากเลยนะคะ เดี๋ยวน้องหอมจะชิมดูนะคะ ขอเป่าก่อนนะคะ เพราะว่าร้อนมากเลยนะคะ กินไม่ได้นะคะ ร้อนเกินนะคะ เดี๋ยวเอาใหม่นะคะ เดี๋ยวต้องชิมใหม่นะคะ เพราะว่ารอให้มันเย็นอีกนิดนึงต้องเอาคำเล็กๆนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้มันใหญ่ไปนะคะ แล้วมันก็ไม่เข้าปากด้วย อันนี้ต้องเป่านานหน่อยนะคะ
โอ้ยืดเลยอ๋อยืดยาว
โหอร่อยมากเลยนะคะ
เขาห้าม
เพราะว่าไอ้นี่เส้นดีมากเลยค่ะ
คนจีนเขาถือนะครับจริงๆเลยเนี่ย เส้นเนี่ยมันจะยาวต่อกันตลอดเลยแล้วเขาก็จะไม่ให้กัดแต่บังเอิญเนี่ยมันยาวเกินครับน้องหอมเลยต้องกัดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวน้องหอมจะชิมเนื้อ บัวดูนะคะ ชิ้นเขาใหญ่มากเลยนะคะ ว้าว อร่อยมากเลยนะคะ ยืด ร้อนก็ร้อนนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ เส้นหนึบหนับหนึบหนับเลยนะคะ ยืดเลย
เออ
เพราะว่าดึงให้มันดึงเท่าไหร่ก็ไม่สุดนะคะ พยายามดึงแล้วนะคะ ก็เลยต้องกัด ให้มันขาดนะคะ ยาวมากเลยนะคะ แต่ลิ้นบัวที่นี่อร่อยจริงๆ สุดยอด อร่อยทุกอย่างเลยนะคะ ของเขานะคะ เนื้อบัวเขาก็นุ่มดีนะคะ อร่อยมาก แล้วเขาก็จะมีผักมี จริงๆเมนูเขามีหลายอย่างนะคะ แต่น้องหอมชอบลิ้นบัวมากเลยนะคะ เดี๋ยวน้องหอมจะกินลิ้นบัวเยอะๆเลยนะคะ อันนี้ คีบมาใส่ในช้อนแล้วนะคะ เพราะว่า ลิ้นบัวอร่อยจริงๆ ที่เขาใส่พริกเผานี้คือน้องหอมเอาเผ็ดน้อยนะคะ เขาก็เลยใส่ให้มันสีสันสวยงามนะคะ มีครั้งหนึ่งน้องหอมเคยสั่ง แล้วก็มันเผ็ดกินไม่ได้ น้องหอมก็เลยเอาเผ็ดน้อย อร่อยมากเลยค่ะ เต็มปากเต็มคำเลยนะคะ เพราะว่า มันอร่อยค่ะ
นี่น้องหอมสั่งกลับบ้านด้วยไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ สั่งกลับบ้านด้วยค่ะ กลับมาบ้านนี้ต้องกินอีกแน่นอนนะคะ อันนี้ก็เป็นเส้นบะหมี่นะคะ บะหมี่ผัด
เป็นเหมือนยากิโซบะผัดกับไก่อะครับเอ้ยผัดกับหมู
ใช่ค่ะ เส้นมันก็จะหนึบๆเขาทำเส้นสดหมดเลยนะคะ เพราะว่าคนมากินเยอะมากเลยนะคะ อันนี้น้องหอมก็โต๊ะน้องหอมก็จะมีน้องหอมกับท่านพี่นะคะ คืออร่อยมากเลยนะคะ กินคือ
ส่วนมากจะมีคนต่างชาติมากินนะครับคนจีนแถวย่านที่ร้านขายเนี่ยครับ
เส้นมันจะหนึบหนึบหนึบเลยอะค่ะ อร่อยมาก อร่อยทุกอย่างเลยนะคะ ร้านนี้ มาทีไรก็กินแบบนี้ทุกที
แต่ทุกทีสั่งก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจะเส้นใหญ่แล้วมันเหนียวหนึบ ก็เลยลองสั่งเส้นเล็กสุดมาทานดูครับอร่อยมากเลยครับประทับใจร้านนี้ทานหมดเลยผมเนี่ยทานหมดเลยครับ แล้วก็เนี่ยน้องหอมกิน เส้นเหมือนกับยากิโซบะแต่ว่าเขาจะใช้เครื่องมันผสมผสมนะจะมีเหมือนกับเขาเรียก ผัดผงกะหรี่คล้ายๆงั้นมีผงกะหรี่เข้ามาด้วย เป็นไงครับน้องหอม
อร่อยมากเลยค่ะ
หมูเหนียวไหม
ไม่เหนียวค่ะ นุ่มค่ะ
อืมโอเคครับเดี๋ยวพี่ก็ เลื่อนตรงนี้ไป บะหมี่แสนอร่อยเผื่อน้องหอมจะแจม ลองดูครับ ถ้าน้องหอมเดี๋ยวพี่เอาถ้วยแบ่งไปให้น้องหอมก็ลองดูว่า อยากทานอะไรเพิ่มใส่เข้าไปได้เลยนะครับ มือพี่ก้องใหญ่จริงๆเลย โทษที
เพราะเส้นอันนี้หนึบหนึบมันอร่อยเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ อร่อยดี แต่มันเยอะไปหน่อยครับตอนนี้ก็คือเราทานบะหมี่ถ้วยหนึ่งกับลิ้นยำเนี่ยยำเนี่ยอร่อยมากจริงแล้วครับเขาให้เยอะมากเลย ราคาของลิ้นยำเนี่ยอยู่ที่120 บาทนะครับ ส่วนบะหมี่เนี่ยอยู่ที่150 บาท ส่วนบะหมี่ยำยากิโซบะของน้องหอมเนี่ย120 บาทครับ
ราคาเขากำลังดีเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
คนจีนเขามากินเยอะ
ใช่เลยครับ
ชงเช้งชงเช้งชงเช้งเลย
อืม อร่อยเลยอ๋อไม่ใช่ บะหมี่ของน้องหอมเนี่ยที่เป็นยากิโซบะเนี่ยครับที่เครื่องเยอะๆเนี่ย ราคาเขาอยู่200 บาทนะครับ200 บาทครับ ขอโทษทีพูดผิดอันนี้ร้านชื่อเขาภาษาจีนครับเอาภาษาอังกฤษนะครับชื่อหลานโจ เลสตอรอง ตอนนี้ก็น้องหอมก็ทานเนี่ยครับเพิ่งเห็นราคาเขาอะฮะ200
ลิ้นค่ะ
บาทครับไอตัวที่น้องหอมกำลังกินเนี่ย ไม่ใช่ ของที่หอมกินนี่คือลิ้นยำเนี่ย120 บาทครับ ลิ้นเยอะมาก ส่วนอันที่เป็น ยากิโซบะกับหมูเนี่ยคล้ายๆมีผัดผงกะหรี่เนี่ย200 บาทครับจะเป็นหมูหรือเป็นเนื้อก็200 บาทนะครับอันนี้มันเขามาเป็นชุดนะครับ แล้วก็น้องหอมกินตุ้ยเลยพูดไม่ได้ครับตอนนี้
สำหรับทริปนี้นะคะ น้องหอมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้น้องหอมด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหอมทำคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ